เชิญฝากอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับเยาวชน คนจะนะและ จังหวัดชายแดนภาคใต้พี่น้องมาจากกระบี่ครับเชิญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสลามัตรอมาตนะครับได้ โปรดประทานแด่พี่น้องชาวจะนะที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเยี่ยมอาจารย์ชูโกนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนกันยาวนานนะครับ ก็มาเยี่ยมเมื่อเช้าก็ไปเยี่ยมโรงเรียนครึ่งทางโอ้นึกออกว่าโรงเรียนปิด ก็ไปธุระที่ยะลาก็กลับมา ก็ยังมีความรู้สึกว่าเออผ่านจะนะเนี่ยมันต้องแวะบ้านอาจารย์ วันนี้ก็มาที่บ้านก็ไม่เจอก็คิดว่าสงสัยคงไม่ได้พบแล้วล่ะ ก็ด้วยตักเดชของอัลลอฮ์ครับอาจารย์ก็มาพอดี <laughs> ก็วันนี้ก็ ดีใจนะครับดีใจเบื้องต้น ก็ได้ติดตามผลงานของอาจารย์อยู่ตลอดในเรื่องของ การต่อต้านเรื่องยาเสพติด พี่น้องครับเรื่องเรื่องคุณภาพ quality มันคู่กับ quantity เนาะ คือเราในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพเนี่ยคือมุสลิมเรา จริงๆแล้วเนี่ยมีมีเขาเรียกว่ามีปริมาณเยอะ แต่ว่าในเชิงคุณภาพเนี่ยเราก็ต้องให้มีคุณภาพคู่กันไปนะครับ พออัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยสร้างสร้างเรามาเนี่ยเพื่อเป็นคอลิฟาตุ คอลิฟาตุลลอฮุฟิลอัรฎ์ เป็นตัวแทนของอัลลอฮ์บนผืนแผ่นดินที่เรามาดูว่าเราจะเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์ได้อย่างไรล่ะ เมื่อคุณภาพชีวิตของเรา ไม่ดี เรามีปริมาณเยอะแต่คุณภาพไม่ดีคุณภาพวัดจากตรงไหนครับคุณภาพเนี่ยวัดมาจากเรื่องของ เรื่องของหลายๆอย่างคุณภาพเรื่องของอีมาน ที่อยู่ในจิตใจของเราเนี่ยอีมานของเราที่อยู่ในใจคำพูดของเราและก็การปฏิบัติเนี่ยคือคุณภาพ คุณภาพคุณภาพในเรื่องของความคิด ความคิด ที่ดีความคิดที่มีคุณภาพคุณภาพในเรื่องของการพูด และสิ่งสำคัญคุณภาพในเรื่องของการปฏิบัติ ทีนี้สิ่งต่างๆตรงนี้มันสะท้อนเรื่องเยาวชนอย่างไรมันมันสะท้อนแน่นอน การที่สังคมหรือว่าเยาวชนจะมีคุณภาพเนี่ยมันก็ต้องมาดูว่า เยาวชนเนี่ย มันมาจุดเริ่มต้นของครอบครัว เพราะฉะนั้นครอบครัวมุสลิมต้องเป็นครอบครัวคุณภาพก่อน ที่เราจะทำยังไงให้เป็นครอบครัวคุณภาพก็คือ ปะมะเนี่ยพ่อแม่เราเนี่ยนะฮะ จะต้องเป็นคนที่มีคุณภาพคุณภาพในเรื่องของศาสนา ศาสนานำความรู้นะฮะต้องนำความรู้ก่อน เพราะถ้าเกิดว่าเราสร้างเด็กมีความรู้แต่ไม่มีคุณธรรมนำหน้าเนี่ย เขาก็ไม่มีคุณภาพในทัศนะของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นเราต้องคู่กันแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากสังคมโซเชียลมันเข้ามามีบทบาทมีอิทธิพล มัน disruption อะไรต่างๆมากมายทำให้เยาวชนเราเนี่ย มีคุณภาพด้านหนึ่งแต่พอมาดูในเรื่องของคุณธรรม ก็จะต่ำลง เอาเรามาดูง่ายๆว่าเรามาสำรวจดูว่า พ่อเล่นเฟซ แม่เล่นไลน์ ลูกเล่นเกม ถูกไหม เราทานข้าวด้วยกันแทนที่จะพ่อแม่ลูกได้คุยกันว่าเออวันนี้ ลูกเรียนอะไรบ้างเราได้ช่วยเขาเติมเต็มให้เขา เรียนกุรอานถึงไหนแล้วเรียนศาสนาถึงไหนแล้ว เรียนวิทย์คณิตศาสตร์ถึงไหนแล้วเราช่วยเขานะครับ เราช่วยเขาไม่ได้พอช่วยเขาไม่ได้คุณภาพเรื่องการศึกษาก็ต่ำ เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีบทบาทหน้าที่ในการ ช่วยเหลือลูกหรอก เราปล่อยให้เรื่องตรงนี้เป็นเรื่องของ ครูบาอาจารย์ไปหมด จริงๆแล้วครูบาอาจารย์เป็นเพียงผู้ที่ ให้เทคนิควิธีการสอนแต่การติดตามเนี่ยต้องอยู่ที่พ่อแม่นะ พ่อแม่ต้องติดตามลูกว่าลูกเรียนถึงไหนอะไรยังไงแต่ถ้าลูก พ่อแม่ขาดการติดตามคุณภาพไม่เกิดไม่เกิดแน่นอนฮะ เพราะว่า ครูหนึ่งคนลูกศิษย์ ยี่สิบสามสิบคนเนี่ยอุสตาซาอุสตาต่างๆมุรอบบีต้องดูแลเด็กเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยไม่ไม่ทัน เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่แหละครับปะมาเนี่ยในการที่จะต้องติดตามดูแลลูกของท่าน พอติดตามแล้วต้องช่วยเหลือโรงเรียนด้วย ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ลูก ไปดูไอ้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 ครูบาอาจารย์ดูอย่างเดียวไม่ได้เราต้องช่วยเหลือโรงเรียนด้วยช่วยเหลือในการ ในการเช่นในการเป็นเครือข่ายผู้ปกครองมาช่วยเหลือโรงเรียน หรือว่าช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆหรือช่วยเหลือในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณเข้าสู่โรงเรียน แม้กระทั่งช่วยเหลือง่ายๆคือการให้กำลังใจครู นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ครูเนี่ยเปรียบประดุจดังบุคคลที่มาคอยกั้น ลูกของท่านเนี่ยไม่ให้ไปอยู่ในขุมนรกไปคอยกั้นเอาไว้ ด้วยภารกิจที่หนักอึ้งมากครับ ซึ่งจริงๆภารกิจตรงนี้เนี่ยมันเป็นภารกิจของพ่อแม่ยายุลาซีนาอามานูกู้อัมฟูซากุมวะอะฮลีกุมนารอ โอ้ปบรรดาผู้มีอีหม่านทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายนั้นจงปกป้องตัวของสู่เจ้าและครอบครัวของสู่เจ้าให้พ้นจากนรก แต่บทบาทหน้าที่ตรงนี้ เราไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้ครูบาอาจารย์เพียงอย่างเดียว มันเป็นหน้าที่โดยตรงของเรา เพราะฉะนั้นคุณภาพ ของเยาวชนเนี่ยมันต้องอยู่ที่ว่าพ่อแม่ต้องปลูกฝังเขา พ่อแม่ต้องดูแลเขา พ่อแม่จะต้องคอยเตือนเขาคอยแนะนำเขา และพ่อแม่เนี่ยจะต้องพูดภาษาลูกเป็น ไม่ใช่ฉันเป็นพ่อนะ จะวางอำนาจในเชิงว่าจะต้องบังคับลูกอยู่ตลอดเวลานั้นไม่ใช่ ในบางครั้งบางคราวเราก็ต้องเล่นกับลูกได้ เราก็ต้องอยู่กับเขาเป็นต้องพูดภาษาวัยรุ่นเป็นว่างั้นเถอะต้องอยู่ในแบบวัยรุ่นเป็น ถ้าเราวางตัวอย่างนี้ได้ครับ ลูกเนี่ยก็จะกลับมาหาเรา จะมาปรึกษากับเราว่าปะอย่างนี้ดีไหมมะอย่างนี้ดีไหม เราก็จะให้คำแนะนำเขาได้อย่างถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ในสังคมก้มหน้าพ่อก็อยู่ในโลกของเฟซแม่ก็อยู่ในโลกของไลน์ลูกก็อยู่ในโลกของเกมเนี่ย เขาไม่สามารถจะปรึกษาใครได้เวลาเขามีปัญหา
เขาก็ปรึกษาเฟซ
เขาก็ปรึกษาในเฟซมั่งปรึกษาใน เพื่อนในนั้นมั่งในนี้มั่งบางบางครั้งบางคราวเขาอยากจะมีรายได้ก็ไปเล่นในโลกออนไลน์ก็เป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากมาย โอนเงินธนาคารนี่เป็นสิ่งที่ว่าน่ากลัวและเรื่องของอิทธิพลในเรื่องของยาเสพติดก็คือเรื่องนี้แหละครับเรื่องของพ่อแม่ที่จะต้องดูแลลูกๆเพราะฉะนั้นคุณภาพของการศึกษา คุณภาพของชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่คุณภาพของครอบครัวก่อน
เราสามารถหนุนเสริมให้กับลูก
อะไรนะฮะ
เราสามารถหนุนเสริมให้กับลูก
เราสามารถจะหนุนเสริมให้กับลูกลูกเก่งทางไหนก็ช่วยส่งเสริมไปทางด้านนั้นเพราะมันเป็นไปไม่ได้ว่าลูกคนหนึ่งจะเก่งไปทุกเรื่อง เราต้องดูว่าแววของลูกไปทางด้านศาสนาส่งปั้นเขาเป็นนักการศาสนา ลูกของเราเนี่ยเก่งไปทางด้านวิทยาศาสตร์เอ้าปั้นไปทางด้านเก่งทางด้านวิทยาศาสตร์ใช่ไหม เป็นหมอเป็นวิศวะเป็นพยาบาลเภสัชก็ปั้นไปเป็นนักกฎหมายก็ปั้นไปแต่สิ่งสำคัญเบ้าหลอมให้เขามีฟิกรออิสลาม มี ความคิดในเรื่องของการเป็นมุสลิมที่ดีว่าต่อไปเขาอาชีพอะไรก็ตามแต่เขาก็ละหมาด เขาก็ละหมาดยานาซะเป็นเขาก็อ่านยาซีนเป็นเขาอ่านอัลกุรอานได้เขารู้สิ่งฮารอมสิ่งฮารอมสิ่งฮาลาล เขาอยู่ในวิ